บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับวันนี้เรามาซ่อมพัดลมตามแบบช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะ ยี่ห้อ Hatari โอ้ไม่รู้รุ่นเลยนะฉลากมันลบเลือนถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วเนี่ยนะไม่รู้รุ่นก็ไม่เป็นไรนะ น่าจะ16นิ้วนะสีเหลืองนะแหมสีเหลืองสีเหลืองหวานเย็นตาดีจังนะอาการเจ้าของบอกว่ามันไม่ค่อยอยากจะหมุนเลยนะมันเอื่อยๆเหนื่อยๆไงชอบกลนะเดี๋ยวลองมาดูสินะว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ เอาแล้วนะเสียบปลั๊กก่อนนะเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์ เบอร์หนึ่งไม่หมุนนะแต่มีเสียงคางนะ เบอร์สอง เบอร์สองนะหมุน โอ้ยเบอร์สองก็ไม่หมุนนะมีเสียงคางนะ มีเสียงคางเบอร์สาม โอ้เบอร์สามอ่ะเบอร์สามหมุนนะแต่มีเสียงคางนะเนี่ย โอ้ยมีเสียงคางนะ โอเคเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะปัญหานี้นะเดี๋ยวถอดปลั๊กออกก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะ มองไม่เห็นอย่าเล่นกับไฟนะมองไม่เห็นอย่าประมาทนะประมาทเชียวนะ มองไม่เห็น โอเคนะ ก่อนอื่นนะก่อนอื่นเราก็จะงัดเนี่ย อันเนี้ยเป็นตัวล็อกกระจังครอบใบพัดลมหน้าหลังนะเนี่ยนะเป็นตัวล็อกนะแล้วก็ง้างออกมา นี่ง้างออกมาแล้วนะเอานะ แล้วก็งัดนะเนี่ยนะงัดนะ ขวาทีซ้ายทีนะ ออกมาแล้วเห็นไหม ต่อไปจุกล็อกใบนะเวลาเอาออกเราหมุนไปตรงนี้นะตามเข็มนาฬิกานะ ตามเข็มนาฬิกา นะ แหวนล็อกกระจัง นะเอาละเราก็ดึงออกมา ต่อไป น็อต3ตัวนะน็อต3ตัว นะแล้วก็ นะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว จุกดึงสายนะนี่จุกดึงสาย ออกมาแล้วนะ ต่อไปสกรูยึดฝาครอบมอเตอร์ด้านหลังนะ ต่อไป สลักล็อกใบนะอันนี้เป็นสลักล็อกใบนะเดี๋ยวเราจะใช้ค้อนตอกนะแล้วใช้คีมดึงออกมานะ เอาอีกมือจับไว้นะจับแกนไว้นะจับแกนไว้ นะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วต่อไป น็อตยึดแคปนะนี่น็อตยึดแคป มาแล้วนะ ต่อไป อันนี้เข็มขัดล็อกสายแคปนะเดี๋ยวเราตัดออกก่อนนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะตัดออกก่อนโชว์นะออกมาแล้ว ต่อไป ก้านสายนะเดี๋ยวเราต้องถอดน็อตก้านสายออกนะ ต่อไปตรงนี้จะมีกิ๊บล็อกนะ กิ๊บล็อกเนี่ยมันล็อกระหว่างขาตั้งมอเตอร์กับตัวพัดลมนะเดี๋ยวเราเอากิ๊บล็อกนี้ออกนะ ระวังกระเด็นหายนะเนี่ยนะกระเด็นหายนะ ช่างทวีปทำหายมาเยอะแล้วนะระวัง ออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้วต่อไป เดี๋ยวเราก็จะนอนพัดลมลงนะเนี่ยนะ นอนพัดลม ต่อไป นะ เดี๋ยวเราจะถอดน็อตออก4ตัวนะเนี่ยนะน็อตยึดมอเตอร์เนี่ยนะ มันมี4ตัว1 2 3 4นะมี4ตัวนะ เอาละนะถอดออกแล้วนะ4ตัวนะน็อต4ตัวแล้วก็ เปิดฝาครอบออกมา ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะดึงแกนพัดลมออกมา ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วโอ้ยแกนมันไหม้หมดแล้วนะนี่นะ เนี่ยใช้เล็บขูดดูนะมันเป็นคลื่นนะเนี่ยนะ เป็นคลื่นนะมันสึกหมดแล้วนะ สึกหมดแล้วนะเนี่ย นะ เนี่ยเป็นคลื่นนะ โอเคนะต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะ เราจะเปลี่ยนแกนนะเปลี่ยนแกนแล้วก็เปลี่ยนบูทหน้าหลังนะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะผ้าสักหลาดนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกันนะ อันนี้ด้วยนะ เปลี่ยนหน้าหลังเลยนะเปลี่ยนอันนี้ด้วยนะอันนี้ด้านหน้านะ เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะเปลี่ยนทั้งชุดเลย แกนด้วยนะแกนด้วย โอเคนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแกนก่อนนะเดี๋ยวช่างทวีปไปเบิกอะไรมาก่อนนะ โอเคนะช่างทวีปก็ได้เบิกอะไรมาแล้วนะ เบิกอะไรมาแล้วนะผ้าซับน้ำมัน บูทนะ2ลูกนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะวิธีเปลี่ยนเดี๋ยวเราก็จะเอาแหวนรองแกนออกก่อนนะ นี่ดึงแหวนออกแกน ดึงแหวนรองแกนออกมานะ เอาละ ด้านนี้นะด้านหน้านะเราก็ดึงออกมา นะ เอาละอันนี้คลิปล็อกนะ แล้วก็งัดออกมาด้วยนะงัดออกมาก่อน ระวังหายนะระวังหาย ออกมาแล้วนะ อีกด้านหนึ่ง ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว โอเค นะ เอาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาแกนออกนะ เอาแกนพัดลมนะเอาแกนพัดลมออกจากโรเตอร์นะก่อนอื่นเราก็ ทำเครื่องหมายไว้นะอเมจิทำเครื่องหมายไว้นะ นะเดี๋ยวเวลาเราใส่โรเตอร์มันจะได้เข้ากันพอดีนะ โอเคทำเครื่องหมายไว้ นี่เวลาเอาออกนะแล้วก็ตอกนะตอกด้านหลังนี่นะ ด้านหลังนี่มันสั้นเห็นไหมเราตอกออกนะตอกไปข้างหน้านะใช้ค้อนตอกนะใช้ค้อนตอกเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะแล้วก็วางกับเก้าอี้อันนี้เป็นเก้าอี้นะ มานั่งนะเก้าอี้นั่งของช่างทวีปนะบังเอิญมันมีรูอยู่ตรงกลางเห็นไหมเนี่ย มันมีรูอยู่ตรงกลางเห็นไหม รูอยู่ตรงกลางช่างทวีปก็วางไปนี่วางงี้นะนี่แล้วก็ใช้ค้อนตอกเลย เห็นไหม มิดแล้วนะมิดแล้วทีนี้ยังไม่ออกเดี๋ยวเราต้องหาเหล็กส่งนะ อันนี้เป็นเหล็กส่งนะเหล็กส่งเป็นไขควงที่ช่างทวีปไม่ใช้แล้วนะ ช่างทวีปไม่ใช้แล้วนะด้านนี้มันจะเป็นเหล็กเห็นไหมด้ามมันจะมีเหล็กนะใช้ค้อนตอกได้เห็นไหมก็จะมาทำเป็นเหล็กส่งนะ อ้าวหลุดลงไปแล้วนะ หลุดลงไปแล้ว ออกแล้วนี่ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว อันนี้ของเก่านะนี่เราทำเครื่องหมายไว้แล้วนะทำเครื่องหมายไว้แล้วนะแล้วก็ของใหม่มานี่นะของใหม่มานะ มาทาบกันนะ นี่นะมาทาบกันแล้วเดี๋ยวเราเอาเมจินะกาให้มันได้ระดับเดียวกันนะเนี่ยนะ เห็นไหมนะนี่ เห็นไหม เนี่ยมันได้ระดับเดียวกันนะเราทำเมจิเห็นไหม เดี๋ยวเวลาเราใส่ทุ่นไปนะใส่ทุ่นนะมันก็จะเสมอกันพอดีนะ โอเคนี่ของใหม่นะของใหม่ นะ เดี๋ยวเราก็ใส่ทุ่นอันนี้ทุ่นนะเราก็ใส่เข้าไปนี่นะ ใส่เข้าไปนะแล้วเราก็ใช้ค้อนตอกเหมือนเดิมนะตอกด้านนี้นะ เนี่ยด้านหน้าพัดลมนี่นะค่อยๆตอกนะตอกลงไปนะให้เครื่องหมายที่เรากาไว้เนี่ย นะ เครื่องหมายที่เรากาไว้เนี่ยนะให้มันเสมอกับทุ่นเลยนะ ให้มันเสมอกับทุ่นตรงนี้เลยนะนี่นะเนี่ยนะ ให้มันเสมอกันเลยเดี๋ยวช่างทวีปจะตอกให้ดูนะ นี่นะ เราก็ใช้ค้อนตอกไปนะใช้ค้อนตอก นะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม มิดแล้วเห็นไหม นะที่เราทำเครื่องหมายไว้เห็นไหมจะเสมอแล้วนะ เสมอกับทุ่นแล้วนะโอเคนะจะได้แล้วนะเสมอแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่กิ๊บล็อกนะ เนี่ยนะกิ๊บล็อกหน้านะกิ๊บล็อก จะค้อนตอกเลยนะ เอาละเข้าแล้วนะนี่นะหน้านะ หน้า ต่อไปด้านหลัง
แค่นี้มันจะไปรับลูกแล้ว
นะด้านหลังนะแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกไป
จะคุยเหี้ยอะไรเนี่ยมันบ่าย3 โมงกว่าแล้วเนี่ย
นะใช้ค้อนตอกเลยนะ เข้าแล้วนี่นะโอเคนะนี่ได้แล้วได้แล้ว นะต่อไปแล้วก็ใส่แหวน นะ นี่นะแหวนนะใส่แหวนไป ต่อไปนะ แหวนรองแกนหน้านะแหวนรองแกนหน้า เอาละ นะ เรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วนะแกนนะ เรียบร้อยแล้วนะต่อไป นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบูทนะก่อนอื่นนะเราก็ต้องถอด กระปุกเฟืองทรายออกก่อนนะไม่งั้นมันติดนะถอดกระปุกเฟืองทรายออกก่อน เอาละออกมาแล้วนะออกมาแล้วเอานะ เดี๋ยวเราก็จะเอาบูทออกนะ วิธีเอาออกนะเราก็จะหาเหล็กนะหาเหล็กส่งนะตอกเข้าไปเลยนะหาเหล็กส่งนะตอกเข้าไป นะอันนี้ช่างทวีปก็ใช้เหล็กส่งอันนี้แกนพัดลม18นิ้วนะ แกนพัดลม18นิ้วเนี่ยนะแล้วก็ใส่เข้าไปนะ แล้วก็ใช้ค้อนตอกเลยนะ ใช้ค้อนตอกเลย นะออกมาแล้วนะนี่ นะออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ผ้าตะกลาดนะมันขาดแล้วนะเสื่อมนะเสื่อมนะเอาออกเลย ใช้ผ้าทำความสะอาดหน่อยนะ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะ ต่อไปนี่บูทนะบูทเบิกมาใหม่แล้วนะแล้วก็ใส่ไปนะ ผ้าสักหลาดผ้าซับน้ำมันนะใส่ไป นะ ใส่ผ้าสักหลาดแล้วนะบูทผ้าสักหลาดต่อไป นี่สปริงบังคับบูทนะสปริงบังคับบูท นะสปริงบังคับบูทนะใส่ไปแล้วนะ ต่อไปนี่ฝาครอบบูทนะฝาครอบบูท นะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ที่ตอกนะเราจะใช้ที่ตอกนะตอกไอ้ฝาครอบบูทนี่นะที่ตอกฝาครอบบูทนะฝาครอบลูกปืนนะนี่นะเราก็ตอกไปนะ นะนี่นะครอบไปนี่อย่างนี้นะ เห็นไหม นี่นะ อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราก็ใช้ค้อนตอกนะ เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะลงเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็ใช้ไขควงปากแบนนะตอกจิกไปหน่อยนะเพื่อไม่ให้ฝาครอบบูทลูกปืนเนี่ยมันกระเด้งออกมานะแล้วก็ตอกจิกกันหน่อยนะตอกจิกกันหน่อย นะ นะเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะเรียบร้อยแล้วหนึ่งนะ ต่อไป นะแล้วก็ใช้เหล็กส่งนะอันนี้เป็นแกนพัดลม18นิ้วนะเหล็กส่งนะ ใช้ค้อนตอกนะค้อนตอก นะออกไปแล้วนะนี่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว นะ นี่นะออกมาแล้วออกมาแล้ว นะแล้วก็เอาผ้าสักหลาดอันเก่าออกนะ มันเสื่อมแล้วนะเสื่อมแล้วเนี่ย ดำปิดปีดำปิดปี นะใช้ผ้าทำความสะอาดหน่อย เอาละนะสะอาดแล้วสะอาดแล้ว ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะ ใส่ลูกปืนเนี่ยลูกปืนนะบูทนะใส่ไป นะ ผ้าสักหลาดนะ ต่อไปนะแล้วก็ใส่นี่สปริงบังคับลูกปืนนะสปริงบังคับบูทนะใส่ไป นะใส่แล้วนะสปริงบังคับบูทนะ ต่อไปฝาครอบบูทนี่นะฝาครอบ บูทนะฝาครอบบังคับสปริงบูทนะนี่นะฝาครอบ นะใส่ไปนะนะนะ เอาละนะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ที่ตอกบูทเนี่ยนะ เข้าไปแล้วเห็นไหม นะเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใช้ไขควงเนี่ยนะ จิกนะตีจิกขอบฝาครอบเนี่ยนะเพื่อบังคับไม่ให้สปริงเนี่ยมันเด้งออกมานะ เอาละ เรียบร้อยนะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะหยอดน้ำมันนะ หยอดน้ำมันหล่อลื่นนะน้ำมันนะ หยอดให้โชคเลยนะหยอดให้โชคเลยนะอันนี้ด้วยนะฝาหลังนี้ด้วยนะอันนี้ด้วยหยอดให้โชคเลย เอาละนะ ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะประกอบกลับเข้าที่เดิมนะ ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะ แล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะนี่ประกอบเข้าฝาหน้าก่อนนะอันนี้ฝาหน้านะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แกนพัดลมเข้าไป นะใส่แกนพัดลมเข้าไปนะ เอาละ ฝาครอบมอเตอร์นะด้านหลัง มีฝาครอบมอเตอร์ด้านหลังนะใส่เข้าไปนะ ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะขันน็อตยึด4ตัวนะน็อตยึด4ตัว เวลาขันน็อตยึดนะขันตรงข้ามกันนะ ขันเป็นทะแยงมุมนะขันตรงข้ามกันนะขันน็อตยึด นะ ต่อไปอีก2ตัวนะก็ใส่ตรงข้ามกัน นะ เอาละนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ ค้อนเคาะซะหน่อยนะเพื่อให้มันลื่นนะ เอาละนะ ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะใส่สลักล็อกใบไปเลยนะใส่เลยนะ แล้วก็ใช้ค้อนตอกนะ โอเคเสร็จแล้วนะ เข้าแล้วนะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว ต่อไป แล้วเราก็จะใส่กระปุกเฟืองนะนี่กระปุกเฟืองใส่ไป เอาทางด้านจานหมุนเนี่ยนะจานเฟืองเนี่ยนะ อยู่ด้านเดียวกับแกนนะนี่อันนี้แกนเห็นไหมนะให้อยู่ด้านเดียวกันนะ ขันน็อตยึดนะ2ตัวนะ เอาละนะเสร็จแล้วนะ กระปุกเฟือง ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะยกพัดลมตั้งนะ ยกพัดลมตั้งเลยนะตั้งเลย เอาละนะเราก็ยกพัดลมตั้งแล้วนะต่อไป เดี๋ยวเราจะนะยึดแคปนะ ยึดแคป นะใส่น็อตนะอันนี้น็อตยึดแคปนะ เอาละนะใส่น็อตยึดแคปเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วต่อไป ก้านสาย นะ น็อตยึดก้านสาย เอาละนะ น็อตยึดก้านสายเสร็จแล้วนะ ต่อไป นะเดี๋ยวเราก็จะมาจัดสายให้ดีนะนี่นะ ใช้ cable tie นะรัดหน่อยนะ cable tie ยาวเกินแล้วก็ตัดออกโชว์นะต่อไป ฝาครอบด้านหลังนะตูดมอเตอร์นะแล้วก็ใส่ฝาครอบไปนะอันนี้ครอบมอเตอร์นะ เล็งให้รูตรงนะพอตรงแล้วแล้วก็ใส่น็อตไป นะ เอาละนะ ต่อไปแล้วก็ใส่จุกดึงสายนะอันนี้จุกดึงสายนะ ขันน็อตไป เอาละนะเรียบร้อย ต่อไป อันนี้ฝาครอบด้านหน้ามอเตอร์นะแล้วก็ใส่ไป นะเวลาใส่นะดูนะนี่เป็นเดือยนะเห็นไหมมันจะมีเดือยอยู่เห็นไหมเนี่ยนะ เนี่ยนะ ให้เข้ากับร่องบากเห็นไหมเนี่ยนะเนี่ยเป็นร่องเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมนะเนี่ย มันจะมีร่องอยู่นะเนี่ย นะ ให้เดือยนะเข้าไปอยู่ในร่องนะเข้าไปอยู่ในร่อง เอาละนะ น็อตยึด3ตัวนะน็อตยึด3ตัว อีกตัวหนึ่ง นะ เรียบร้อยต่อไป กระจังนะกระจังครอบพัดลมด้านหลังนะ เอาทางหูหิ้วขึ้นบนนะนี่หูหิ้วนะเอาขึ้นบนนะ ถ้าเอาลงไม่รู้จะหิ้วยังไงเลยนะเนี่ยนะ เอาหูหิ้วไว้ข้างล่างนี่หิ้วไม่ได้เลยนะ <laughs> ไม่รู้จะหิ้วยังไงนะเอาหูหิ้วขึ้นบนอย่างนี้นะนี่ขึ้นบน ใส่ไป แหวนล็อกกระจังนะ เอาละต่อไปใส่ใบพัดลม จุกล็อกใบนี่จุกล็อกใบ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะเวลาใส่ให้แน่นเนี่ยเราต้องหมุนมาทางนี้นะหมุนมาทางนี้ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะ เอาละแน่นแล้วนะกระจังครอบใบนะกระจังครอบใบ อันนี้ล็อกกระจังนะล็อกกระจังแล้วกดเข้าไปเอาละเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะประกอบพัดลมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะหลังจากซ่อมแล้วนะจะใช้ได้ไหมนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะเอาเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้ว ต่อไปกดสวิตช์เบอร์หนึ่งอ้าวเบอร์หนึ่งหมุนแล้วหมุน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  หมุนด้วยสายด้วยนะทั้งหมุนทั้งสายนะ โอเคต่อไปเบอร์สอง เบอร์สองก็หมุนนะโอ้ลมเย็นลมเย็นเบอร์สอง ต่อไปเบอร์สาม อ้าวเบอร์สามก็เย็นเจี๊ยบ ขอบคุณมากครับ ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม อ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งให้ด้วยนะครับ